อยากเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เมืองไทยมาเยี่ยมเยียนที่ประเทศเยอรมันโดยที่ทางบ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาเงินในบัญชีนอนไว้ทำยังไงมาฟังกันจ้า สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ปวกน้อยต่างแดนก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะว่าเราเนี่ยได้ทำการเชิญแม่มาเที่ยวประเทศเยอรมันเป็นเวลาสามเดือนนะคะแล้วก็ตอนนี้วีซ่าออกแล้วผ่านแล้วเรียบร้อยจ้าสำหรับเรื่องการเดินทางนี่ก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นี้ก็จะได้บินแล้วนะคะทุกคนก็วิธีการนะคะปวกน้อยต่างแดนทำธุรกิจส่วนตัวที่ประเทศเยอรมันโดยการเปิดร้านนวดนะแล้วก็เอกสารที่เราจะต้องใช้ไปขอใบเชิญนั่นก็คือเอกสารส่วนตัวของปวกน้อยอย่างเช่นพาสปอร์ตค่ะแล้วก็ใบรายรับรายจ่ายของเราที่เราทำการยื่นภาษีแล้วแล้วก็มีใบสแตมป์จากคนทำภาษีของเรานะคะเอกสารใช้แค่นี้เองแล้วก็มีสัญญาเช่าร้านแนบไปด้วยก็ยิ่งดีเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็ต้องไปที่สำนักงานเขตที่อยู่ใกล้บ้านค่ะแล้วก็ ยื่นเอกสารตรงนี้ไปนะคะแล้วก็เขาก็จะดูว่าเฮ้ยเอกสารที่เรายื่นไปทั้งหมดเนี่ยมันพอที่จะการันตีคนคนหนึ่งมาเที่ยวที่ประเทศเยอรมันได้ไหมซึ่งเรากำลังจะบอกว่าคือการการันตีคนที่มาเนี่ยก็ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันจะต้องเป็นเราออกไงทุกคน คนที่มีงานทำประจำเนี่ยเวลาไปขอเอกสารใบเชิญเนี่ยก็จะต้องใช้แค่ใบสลิปเงินเดือนเท่านั้นเองนะคะคือมันไม่ได้ยุ่งยากในส่วนของธุรกิจส่วนตัวมันจะต้องมีใบที่เราทำการยื่นภาษีแล้วหรือว่าใบสแตมป์การันตีจากคนทำภาษีเรานี่ก็คือความแตกต่างนิดหน่อยเองค่ะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทางเขตเขาดูเอกสารถ้ามันผ่านทุกอย่างเขาก็จะออกเป็นใบเชิญสีส้มๆชมพูออกมาให้เรานะคะแล้วเราก็นำตัวเนี้ยส่งไปที่ประเทศไทยเพื่อที่จะให้คนที่เราเชิญอย่างปวกน้อยเนี่ยเชิญแม่มาก็ส่งไปให้ที่แม่นะคะแล้วก็ให้แม่เนี่ยเอาใบเนี้ยเตรียมเอกสารทุกอย่างไปยื่นขอวีซ่านั่นเองเอกสารถัดไปนะคะที่เวลาเรายื่นวีซ่าก็คือเอกสารส่วนตัวของปวกน้อยเช่นเดิมค่ะเราก็จะแนบใบเชิญที่เราได้มาตะกี้นี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน ใบสูติบัตรที่มันเป็นที่ที่เขาโยงได้อะทุกคนว่าเรากับคนที่เราเชิญเนี่ยเป็นอย่างเช่นปวกน้อยอะไรก็ได้ที่มันโยงได้ว่าปวกน้อยกับแม่เป็นแม่ลูกกัน แล้ว ในส่วนของตัวปวกน้อยนะคะแม่ไม่ได้ทำงานก็คือแม่รอกินเงินจากลูกๆเท่านั้นนะคะก็เอกสารเนี่ยก็จะไม่ได้มีอะไรมากในส่วนของแม่ส่วนของแม่ก็จะมีพวกบัตรประชาชนพาสปอร์ตหรือว่าแบบทะเบียนบ้านแล้วก็ใบสูติบัตรที่ที่เราโยงกันได้ว่าเราเป็นแม่ลูกกัน สลิปที่เราส่งเงินให้ตลอดตลอดอะแนบไปด้วยเออก็ประมาณนี้แล้วก็ ไปขอ statement จากธนาคารมาแต่เขาไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วว่า statement ที่ใช้เนี่ยมันจะต้องมีเงินนอนหรืออะไรเพราะว่าแม่ปวกน้อยไม่ได้มีตังค์อยู่แล้วทุกคน ในส่วนของแม่ก็จะใช้แค่นี้แล้วปวกน้อยก็แนบรูปถ่ายที่เราถ่ายรูปคู่กันกับแม่ไปด้วยในกรณีของปวกน้อยใช้แค่นี้เองค่ะทุกคนแล้วก็ได้ไปทำการยื่นนะไปยื่นขอวีซ่าระยะเวลาในการยื่นขอวีซ่าเนี่ยก็อยู่ที่สองอาทิตย์ค่ะก็คือสิบสี่วันเป๊ะเลยสิบสี่วันเนี่ยวีซ่าก็ออกแล้วก็ทางสถานทูตเนี่ยเขาก็ส่งไปที่บ้านเลขที่ที่เราแจ้งไว้ว่าอย่างแม่ปวกน้อยเนี่ยอยู่สระแก้วก็ให้ที่อยู่ที่สระแก้วไป แล้วพอเอกสารไปถึงพาสปอร์ตไปถึงเปิดซองถึงจะรู้ได้นะคะว่าผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้นเองวิธีการขอนัดทำใบเชิญที่เขตต่างๆแต่ละเขตอาจจะไม่เหมือนกันในส่วนของตัวปวกน้อยอยู่ที่มิวนิกซึ่งเป็นเมืองใหญ่เวลาเราทำนัดเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาแล้วก็เขาไม่ได้ให้เราเดินไปนัดคือเขาจะให้เราทำออนไลน์เราก็ไป F เลยค่ะไปเข้าไปออนไลน์ทำ Termin ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลาของปวกน้อยเนี่ยรอประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเหมือนกันนะแต่ว่าคือด้วยความที่ปวกน้อยเนี่ยไม่ค่อยได้ซีเรียสว่าจะมาตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้แบบมีระบุอยู่แล้วอืมก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่กำลังอยากจะเชิญคนที่บ้านมาจะเชิญแฟนมาจะเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังลองลองดูเนาะลองเตรียมเอกสารดูสำหรับคนที่แบบเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่ตัวคนเดียวโดยที่ไม่มีแฟนการันตีให้เหมือนปวกน้อยเนี่ยก็เอกสารที่ต้องใช้ก็คือจะเป็น Wohnung ด้วยว่าเรามี Wohnung ให้พ่อให้แม่เราอยู่นะเวลามาก็เนาะมันก็จะมีที่ให้อยู่อย่างของปวกน้อยมันก็แบบพอสำหรับคนที่อยู่ ในในใน Wohnung นี้อะไรลองทำดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะเอาแม่เอาครอบครัวมาเที่ยวมาเยี่ยมเยียนเพราะบางทีเนี่ยเราเข้าใจเลยว่าเราไม่ได้กลับไปเมืองไทยใช่ไหมเราก็อยากให้พ่อให้แม่เรามาเห็นด้วยว่าเออเราใช้ชีวิตอยู่แบบนี้แล้วก็อย่างที่บอกค่ะจุดประสงค์ของปวกน้อยเนี่ยก็คืออยากให้เขามาเห็นด้วยว่าเราใช้ชีวิตยังไงเราทำงานแบบไหนเขาจะได้ไม่ต้องขอตังค์เยอะทุกคนเนาะโอเคค่ะยังไงถ้าเกิดว่าแม่ปวกน้อยมาที่ประเทศเยอรมันเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงคลิปให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะคะ